เออเรามาเจอของจริงหล่อมาก คนมีติดไม้ติดมือค่ะคันนี้ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะตัวจริงที่นี่ที่เดียว ขอแบบยืนเท่ๆนิดนึงนี่เลยค่ะเช็คแบบ 100% นะคะของช.ด่านช้างคือเช็คแบบเนี้ยบรู้ค่า Six Star ไม่ได้อังกฤษสไตล์ช.ด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียวเอ๊ะ 100% แปลว่าอะไรต้องเรียนแบบนี้เลยนะคะอย่างคันนี้นะคะเป็นเก่านอกนะคะแล้วรื้อมาทีละน็อตนะคะน้ำมันคือมันล้างทุกหยดเครื่องมีการตีปอ run-in ใหม่นะคะเกียร์รื้อมาทั้งหมดนะคะท้ายหรือทั้งหมดสะโพกหรือทั้งหมดนะคะแพ็ควาล์วทุกอย่างเขาเรียกว่ารื้อทีละชิ้นนะคะปั๊มเชื้อเพลิง หัวฉีดก็คือเช็คใหม่ทั้งหมดเรียกว่าทีละชิ้นกันเลยทีเดียวแต่เอ๊ะนี่ค่ะ TB 120 คันนี้ ให้เห็นก่อนเราเดี๋ยวดูก่อนนะคะคันนี้คือยังไงนี่แน่นอนเขาจะเป็นเครื่อง Power Star นะคะและเป็น6สูบเราจะดูจากร้อนๆก็นับเลยละกัน1 2 3และ4 5 6นะคะเป็น ID เหลี่ยมอย่างนี้นะคะก็จะเหมือนคล้ายๆตัว 7840 8240 เนาะแต่ที่แน่ๆนี่ค่ะเป็นนะคะปั๊ม Headlight Scott นะ TB 120 นี่คือ120 แรงม้านะคะเรียกว่าเครื่องตัวใหม่กันเลยทีเดียวนะคะ6สูบเราดูจากตรงนี้ได้เลยอ่ะ2 4 6นะคะนอกจากตัวเครื่องที่เราเห็น เกียร์กลางแน่นอน เราจะไม่ค่อยเห็นแบตเตอรี่เพราะว่าแบตเตอรี่นี่แอบซ่อนกันอยู่ในนี้นะคะ ตัวแบตนี้สามารถเขาเรียกว่าใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะคะเรียบร้อยพร้อมกับอ่ะพิเศษเอาซูมออกมานิดนึง นี่ค่ะเรียกว่าขึ้น2เพลาใหม่นะคะเราใช้คานหน้าคาราโร่ของ 405 น็อตเข้าไปเลยทีเดียวและแน่นอนก็คืออย่างที่เรียนไปในเบื้องต้นแรกเลยนะคะเรารื้อคานมาทุกชิ้นเหมือนกันนะคะแล้วทำเข้าไปใหม่ทั้งหมดนะคะเรียกว่าเช็คทั้งหมดเช็คทั้งหมดเช็คทั้งหมดเสร็จปั๊บแน่นอนเพลากลางหรือว่าอ่าง transfer หรืออ่าง2เพลาก็ต้องมีการเช็คใหม่หรือใหม่นะคะเบิกห้างใหม่เพื่อจะทำให้2เพลาได้สมบูรณ์แบบเป็น TB 120 แรงม้าเป็นเก่านอกที่เช็ค 100% นั่นเองนะคะแล้วก็จะดูได้ใน 100% แบบนี้นะคะพอรื้อทำใหม่ทุกอย่างแล้วสีก็คือทำใหม่ทั้งคันนะคะและแน่นอนกระทะใหม่ทั้ง4เส้นนะคะยางนะคะของ6สูบนี้ได้เป็นไซส์34เลยก็เป็นยางใหม่เช่นเดียวกันพร้อมนะคะเวทหลังนะคะข้างละ2ก้อนแบบนี้ของช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ หนักประมาณก้อนละประมาณ33กิโลนะคะกว่าข้างหนึ่งก็ตีว่าประมาณ 66-70 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนอย่างเห็นนะคะเป็นซีลสะโพกใหญ่นะคะเป็นท้ายเรียกว่าอะไรท้าย 40 เรียกว่า power ในไฮดรอลิกนั่นเองหลังคาไฟเบอร์ใหม่นะคะอ๋อนอกจากที่เราบอกว่าทำสีอย่างดีแล้วเราก็ต้องเดินไฟพร้อมทำระบบพร้อม2เพลาต้องเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะเกียร์กลางอย่างที่เห็น และเป็นเบาะใหม่ เดี๋ยวเราไปโชว์ด้วยนะคะว่าอยากจะกระซิบดังๆเลยดังๆแบบดังๆเลยเรือนใหม่ก็คือใหม่เรียกว่าเซ็ตใหม่เลยนะคะเรียกว่า 100% เกือบจะเป็นน้องใหม่แล้วทีเดียวแค่ว่าเขาเป็นเก่านอกมานะคะเดี๋ยวมา test มาเจอกันนะคะแบบคันหน้าตัว 40 แบบนี้ TB 120 แบบนี้เช็คแบบล้างเรียงน็อตนะคะล้างน้ำมันทุกหยดเป็นยังไงตามกันเลยค่ะ นี่นะคะ TB 120 แรงม้านะคะ6สูบนะคะคานหน้าคาราโร่5น็อตแบบนี้นะคะไม่ใช่แค่วางคานธรรมดานะคะเรียกว่าเช็คระบบพร้อมเพื่อเป็น2เพลาได้เลยนะคะเรียกว่าทำใหม่ทีละชิ้นทำใหม่ด้วยใจเพื่อให้เป็น2เพลา120 แรงม้าและเกียร์กลาง6สูบนะคะเป็นเช็ค 100% เช็คแบบเนี้ยบลูคลาสสิกสไตล์เรนเกนสไตล์ชอนะช้างก็ตัวจริงที่เดียว ขออีกรอบ ขวัญไม่มีใครเห็นบ้างนี่ที่เรียกว่าทำเครื่องอย่างดีเลยนะคะ อ่ะเรามาลองเราดูระบบไฟกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาลอง test ระบบเกียร์ทั้งหมดนะคะ ไฟพร้อม คือบอกเลยนะถ้าอยู่ในแบบที่มืดนี่คือสว่างมากแล้วตอนนี้คือแบบน้องไม่ใช่น้องสิคุณพี่ TB 120คือจึ้งแบบ จึ้งมากเพราะอะไรคือแบบ เงาแบบตาแตกมากเลยนะคะ หล่อมากนะคะก็เรียกว่าทำทีละชิ้นเลย แน่นอนว่าพวกระบบนะคะตัวไฮดรอลิกก็จะมีการ test ด้วยเหมือนกันนะคะอันนี้ไอดู PDO ก่อน กิ๊บนิ่งๆ เวลาลองนะคะตัวไฮดรอลิกนะคะเขาจะมีหางมาลองแบบโดยจริงๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องเขาไม่ได้ยินเดี๋ยวลองไฮดรอลิกให้พี่หน่อย อ๋อน้องเขาบอกว่ามันเบานะคะก็เลยไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวเวลาลองนะคะก็คือเอาหางเนี่ยมาลองเลยนะคะเพราะอันนี้คือเบาจริงมันก็จะขึ้นลงปกตินะคะ test ด้วยนะคะก็เขาเรียกว่าพวก กระบอกลูกสูบกระบอกแดงทั้งหมดนะคะก็ต้องทำทั้งหมดนะคะเพื่อให้ชัวร์ว่า 100% จริงๆใช้งานได้อย่างเนียบหรูคลาสสิกสไตล์บริงสไตล์ชอด่านช้าง กรุ๊ปตัวจริงที่นี่ที่เดียว อย่าเสียเวลาเลยเจอกันต่อเลยดีกว่า อ่ะ เราก็ต้องมา test นะคะว่า ถอยหลังโอเคไหม คือบอกเลยว่าแรงมากคือถ้าน้องขับไปปุ๊บเราวิ่งตามกันไม่ทันแต่เราขอโชว์ก่อนเลยดีกว่า โลดบอกเลยโลด คนมีติดไม้ติดมือค่ะคันนี้ ซ่าและ fierce มาก ด้วย 120 แรงม้า Power Star เกียร์กลางนะคะ นี่ท้าย 40 นี่ เรียกว่าทำ2เพลาเข้าไปใหม่เป็นวางเป็นคาราโร่4น็อตนะคะ ที่เขาเรียกว่าคาราโร่แข็ง มันไม่ใช่คาราโร่4น็อตขอโทษค่ะคาราโร่5น็อตของ 40 นะ เรียกว่าแข็งกันเลยทีเดียว อ่ะ เรามาเจอของจริงหล่อมาก ระบบเบรกระบบคลัตช์คือทำใหม่ทั้งหมดแน่นอนว่าคือเรียกว่าพร้อมนะคะ ที่จะไปช่วยโกยเงินโกยทองนะ อันนี้เรา test ให้ดูเราอยากให้มาหาแล้วมา test กันได้เลยนะคะ ด้วย TB 120 แรงม้าอะไรนะคะ คือต้องเรียกว่าเหมือนตัว TB 120 ในก่อนหน้านี้ในคลิปอื่นๆนะคะ คือหาง่ายอย่างเช่นคานก็คือ 40 Carraro เครื่อง Power Star เกียร์ 8x2 นะคะ แล้วก็เป็นท้ายใหญ่ 40 ซึ่งบอกเลยอย่างอะไหล่ก็สามารถสอบถามเข้าไปได้นะคะ ช.ด่านช้างอะไหล่รถไถฟอร์ดและเครื่องอัดฟางนะคะ มัวเจอแต่ความหล่อก็เลย พูดสลับกันนิดนึง แต่ทางนี้ทางนั้นต้องมาลองรถเลยค่ะ ว่าหล่อแบบนี้นะคะ เขาเป็นเหมือนในคลิปหรือเปล่า บอกเลยว่า ไปนี่คุ้มแน่นอน 120 แรงม้าที่แบบเช็ครื้อร้างเรียนน็อต ตัวจริงที่นี่ทีเดียวค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่เช็คแบบ 100% เช็คแบบตัวจริงที่นี่ทีเดียวแบบรื้อร้างเรียงน็อตรื้อ ล้างน้ำมันทุกหยดนะคะ ตีปอก run-in นะคะ เรียกว่า test ไม่ใช่แค่ test ระบบ ไม่ใช่เช็คระบบอย่างเดียว เช็คทุกน็อตเช็คทุกใจของช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ ไม่เชื่อมาเจอกันได้นะคะ เราเปิดจันทร์ถึงเสาร์นะ8โมงเช้าถึง5โมงเย็นหยุดทุกวันอาทิตย์เท่านั้นแหละเท่านั้นเองค่ะเงาเงาเบื่อเบื่อเจอกันใน TikTok แล้วก็ IG ได้ สอบถามเพิ่มเติมลูกค้าบอกขอภาพนิ่งหน่อย แค่เห็นตอนนี้คือจึ้งมากนิ่ง ๆ แบบนี้ เข้าไปที่ Facebook ได้นะคะ ขายรถไถขีดช.ด่านช้าง กรุ๊ปนะคะ Facebook Fanpage และเอ๊ะ จะหล่อจริง ๆ หรือเปล่ามาเจอกันได้นะคะ ช.ด่านช้างนวกิจจำกัดนะคะ เราอยู่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่ถนน 333 ติดกับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะคะ นี่เลยป้ายเหลืองๆใหญ่ๆฝั่งนู้นนู้นนั่นเลยนะคะ ช.ด่านช้างตัวจริงที่นี่ทีเดียวตามป้ายนั้นมาได้เลยนะคะ มา test ระบบเหมือนที่เรา test กันให้ดูเลยว่าเช็ค 100%เขาเท่ขนาดไหนนะคะ โอ้ยลูกค้าบอกว่าเอาแล้วคันหน้าแบบนี้ แล้วอะไรยังไงค่ะ อะไรนะคะ เหมือนกับตัว 40 เลยเพราะเป็นคันหน้าคาราโร่ 40 นะคะ เครื่องเป็น Power Star แล้วก็เกียร์กลาง เกียร์ฮอตเกียร์ฮอตฮอตฮิต8x2 นะคะ หรือว่า Floor Change นะคะ และเป็นท้าย 40 แน่นอนว่าหาง่ายนี่คือเสน่ห์ของ New Holland ของ Ford นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ช.ด่านช้างอยากกระซิบดัง ๆ ว่า ใช่เลยค่ะ และเป็น 120 แรงม้า 6 สูบแบบนี้ มาลองกันได้ค่ะ เจอกันนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ